อาร์ตเทคนิคการทาปากด้วยพี่น้อง แต่งเอง ว่านน้องมัดผมวงเล็บคนิ่งไหม ฮะ ได้ไปแต่งทำนองก่อนมือแรง
โหดโพ โหดโพดอกเห็นหนอนลูกขุมขน โหดโพนะพี่อาร์ต
ปาด แบบ พี่พี่นิดว่าคิดฮอดเด้อคนิ่งมา มันชัดไปบอ หล่อมาก น้องคณิงสวยเซ็กซี่มากพะนะ บอลเข้าว่าไหม แจ้งว่าให้รบกวนนี้เนี่ยใช้แว่นตานะครับ โอ้โห ถ้าเฮียนนี่คือยูผิดตัวนี้ แต่งนี่นายซ้ำนี้นี่คือไม่ที่ได้นี่ โพด โพดโพ โอ้มานั่งเฝ้าข้องน้ำมีบ่ จักน้อยก็ไปนั่งเก็บข้าวน้ำนี่เนาะนี่เนาะ อืม ป้าแต่กับเขาเพิ่นไก่กินฟรีเนาะแม่ เพิ่นนี่ได้เก็บข้าวน้ำอยู่บ่ อืม นอกจากสบายตาแล้วยังมีกลิ่นอีก
โอ้โหได้ยังมันคือว่าตีสองไงบ่
โพดโพ น้องอะ
ตีสองบ่ไงบ่คิดว่า
หอดหอดง่ายอยู่ครับ เกือบเลย ห้าพันเก้า มันลดราคาจาก เท่าไหร่เจ็ดพันกว่า
เกิดเป็นยังไง
เกือบ เกือบ เกือบปุ่ม
เดี๋ยวมาหันก่อน
ใส่เตะเดียวมันเท่านั้นแหละใส่ใส่ใส่เตะเดียวพ่อ เตะคน
ตีไปตีไม่ยึด
ใส่เตะเดียวเพื่อน ซื้อแล้วใส่เตะเดียวก็พอ
นอนสื่อมาใส่เทียเดียวหรอพ่อ
เอามันบ่มีเวลาแม่แม่
เอามาหนีตัวหาเดี๋ยวนี้ให้เราได้เตะ
อืมเจแล้วฉันใส่ขึ้นห้านบ่
เออ ประมาณนั้นตามนั้นเลย โอ้โหกูเชียงเด็ด
เพราะว่าบอกแล้วมื้อนั้นว่า สังเกตมาเป็นเวลาหลายมื้อแล้วว่า น้องโบสนี่นาคือหยังวะต่อ นาคือปิ้งดากเนี่ย ปิ้งดากไก่ไหม
โอ๊ย พาเขาไปขัวไปซีบ
เอาตรงๆเด้อ
โอ้ยมันกะไก่โพดมันกะยื้อหมดสิ
บ่ยื้อฟิลเตอร์แบบดี
เอออะไรใครอยู่กัน
แบบเนียนกริบเลยบ่เห็นฮอดรูขุมขน
ใจละ ใจแล้ว อันตะวันนาเจะของเปะหนาปะแต้งนั่น
ใช้ฟิลเตอร์กัน
กูขึ้นมา
เอา
ขอบคุณที่ท่านนักดนตรีนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ไปหาแต่งหน้าดอกกัน
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกคนนะครับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศอันอบอุ่น
ห้าสิบบาทพุ่นนะ
การนี้
โอ้ยเลขผู้หนึ่งอยู่นี่
ทางท่านองค์กรการจนบัตร
โอ้ยไอ้เยอะ
ส สมาชิกการจนบัตรและ
ไอ้
บ่หยือไม่ทางหยือไปย้อนเบิ่งไลฟ์สดได้ก็ได้
ครอบครัว การจนบัตรนั้น
หน้าแบบ เนียนกิ๊บ เนียนก็ฟ้าผนังอีก
จะมา ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณในที่นี้
เอียง
ลำพ่อจริงจกกับมา
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่
เป็นยัง
ไม่ว่าจะเป็นองค์กรการกุศลหน่วยงาน
เป็นยัง มันเนียนโพดติ
ได้มอบสิ่งดีๆให้กับทางครอบครัว
สุดยอด
มันหยิงไหม
บ่หยือดีนี่ให้เบิ่งนี่ก็ได้
ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญครับ
มันมันไม่หยิง
เออ
ขนาดอาจอาจจะใช้แต่งหน้าไปแล้วแต่ว่าภาพออกไปแต่งหน้าแล้วแล้ว
อืม ขนาดแบบว่า บ่ทันได้ทาฮอดแป้งนี่นี่
ด้วยที่มาแล้วนะครับ ได้เข้านั่ง
หน้ายังเนียนกริบเลย
ที่โต๊ะอาหารได้
นี่แล้วไอ้เดียว
ตาม
อีหลีเนาะ
สะดวก
ฟิ
ท่านที่เดินเข้ามานะครับในส่วนโซนด้านหน้าสองแถว
ฟิลเตอร์เดียวกันเนาะ เอิ้นกูย่างไกลอีกแล้วกูว่าสิไปแต่งหน้ากันเลย
ด้านหน้าเวทีที่นี้นั้นก็จะเป็นโซนใน ที่ทาง
ไม่หยังอ่ะแหลม
การจนบัตรเตรียมไว้สำหรับในนามเพื่อนๆของท่านองค์กรการจนบัตร
ปาด เสียงผู้ใดปะ
และครอบครัวการจนบัตร
โอ้
เรียนเชิญนะครับ ส่วนองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น
คัน
อบต
คันแหบก็นี่นี่จานยอดได้นี่
อบตวัดสุวรรณนะครับอบตวัดสุวรรณตามผังที่ครูเจี๊ยบได้บอกไว้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับอบตวัดสุวรรณ
เออคอยเอาผัดไทยมาแล้วอยู่หั่น
อบตนาเริก
กับอัน ไก่ย่างไหม
อบตท่าบุรี
ไก่ย่างร้านแรกไหม แบบตะแซ่บ
ศาลเจ้าพิมพ์เล็กไก่เสียเอีย
เออว่าจะไปหาเบิ่งหมองไก่
โรงเรียนเกาะโพ
จังบ่ต้องย่างค่ะ
โรงเรียนบ้านเกาะโพวันครูนะครับ
ไปด้วยแล้ว
สมาคมจันทรามิตรสัมพันธ์มูลนิธิเกาะโพ
เออคอยใส่แล้วยางไปแล้ว คอยไปแต่งหน้าบาดก่อน
เดี๋ยวนี้คอยเห็นเราอยู่ทั้งหันกอกนะ
มาแล้ว นะครับจะมีป้ายนะครับท่าน
เอาบางหันคือยืนอยู่นี่
มีป้ายเป็นบางท่าน มองไม่เห็นหาไม่เจอคุณครูเจี๊ยบ เราคณะคุณครูครับเราจะต้อนรับท่านอยู่นะครับ รวมไปถึงที่มาแล้วมาก่อนเลยน่ารักมากทีเดียวครับพี่น้อง
โอ้ยอันเดียวกันนั่นนั่นเห็นป่ะนั่นมันอันเดียวกันนั่น
เพชรบุรี พอเพื่อน คน
ฮะ
ครอบครัวเดียวกัน
อันที่มันมี
สหกรณ์ และธกสครอบครัว
มีมีมีสติกเกอร์แลบลิ้นอ่ะมีคนมีเงินอ่ะ
ก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับเทศบาลท่าบุรี
นั่นเห็นไหม ดูมันไม่หยือเลยนะเวลาเราถ่ายอย่างเงี้ย
ท่าบุรีวิทยาลัยการอาชีพวัน
ไม่จริง
จริง
ไม่จริง
นี่
แล้วมาแกล้งฉัน
ในส่วนที่โต๊ะที่ไม่มีป้ายตั้งอยู่นะครับก็เป็นของท่านผู้มีเกียรติพี่น้อง
ไหน
โอ้ยหนาเปียครับ
ประชาชนทั่วไป ที่ได้รับการเชิญ
เอ
จากทางท่าน ประธานองค์กรการจนบัตรส
โอ้หน้าเจ้าละเปียอยู่แล้ว
สุธาทิพย์
อย่างออกมา
ครอบครัวการจนบัตรที่
ร้อยเกือบธนเดชมาพร้อมนี่นี่
ได้นำมอบให้กับท่านเรียน
เตรียมพื้นที่ไว้นะฝนตกจะวิ่งมันแลบลิ้นแล้วมันมีเงินอ่ะ
นะครับ ครับ
ใจ
อาหารที่ตั้งเรียงกันมากมายทีเดียวท่านเลือก
อ่อละไทย
เอาออกแน่
กิน
เข้าสวนไปกินต้มไก่
อย่างไรก็อย่าลืมนะแอบกระซิบค่อยๆเบาๆยังมีอาหารโต๊ะจีนอยู่นะครับ ยังมีอาหารโต๊ะจีนที่
คือสวน
ต้มไก่ใส่สารน้ำโม
จะมาบริการท่านอีกชุดหนึ่งก็ประมาณสี่เมนูหรือห้าเมนูจะจำไม่ผิดนะครับก็จำไว้
สวัสดีนั่นว่าเดี๋ยวฝนตกจะวิ่งไปนะพะนะ
ไว้นิดนึงอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับที่ทางท่านองค์กรการจนบัตรได้จัดเตรียมไว้เพื่อเป็นการต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ผ่านไปเล่นน้ำอยู่หัน ตัดหมาจังไรจังหนาคือกับเจ้าของใส่
สำหรับบริเวณด้านหน้าทางเข้าสู่งานสวยๆเลยนะครับจุดที่ถ่ายรูป
ห้าร้อย
เกียรติของครอบครัวการจนบัตรเรียนเชิญท่าน
มาหมด
ถ่ายรูปนะครับ นะครับ ทางด้านขวามือท่านเข้ามาแล้วจะเห็นเป็น บูธของบริษัทอีซูซุโอนิจัดไฟบ้าน แจก
ยังหากวนคนเลยพี่น้อง
ลูกสาวคนสวยคนเก่งของท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ประธานองค์กรซอสุธาทิพย์การจนบัตรเน้นแจกกระบะที่งาน
ผมแต่งไหนข้าวก่อนเขาแต่งหนาไปแล้วไงนี่
นำรถ อีซูซุนะครับ เผยแพร่แต่ได้ได้ชมกันสวยๆและยังมีรถไฟฟ้า
เลี้ยงเขาไปแกงเขาแล้วก็มาหัว
บี วาย ดี
สวัสดีพี่พัชรินครับ
แจ้งบอกว่าท่านที่สนใจสนใจชื่นชอบ
สู่ด้วยนะขอบคุณมากๆครับพี่พัชริน
รถรุ่นรุ่นใดก็ถ้าจองในงานวันนี้เฉพาะในงานนี้ วันนี้เท่านั้น
เพิ่นมาเพราะท่านไม่ล่าหาหาสิบบาทเหมือนกันนี่
เท่านั้นมี โปรโมชั่นหลายรายการเลยที่จะมอบให้กับ ลูกค้าที่จอง จองในงานนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
พี่วัฒนาไม่สบาย
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ดีขึ้นแล้วครับ
มูลค่าถึง สามพัน บาท และยังมีของแถม
เล่นเร็วเหรอครับใช่ครับ
ของแจกอีกมากมายส่วนลดพิเศษนะครับรถ อีซูซุทุกรุ่นจะเป็น Space Cab V-Cross มิว เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็นรายการพิเศษเป็นรายการพิเศษเฉพาะงานของป่าเท่านั้นเฉพาะงานของป่าเท่านั้นที่จัดให้ อันนี้ก็นำมาเผยแพร่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสนใจก็แวะเยี่ยมชมได้นะครับที่บูธ ของ บริษัท
สนใจก็แวะ
อีซูซุฮั่วเฮงจันทร์
เยี่ยมชมได้นะครับที่บูธกิจกรรมบอสแคร์นะครับ
เป็นสาขาบายพาสชลบุรี บริษัทอีซูซุ ฮั่วเฮงจันทร์นั้นมีหลายสาขา มีถึงหกสาขา อยู่ที่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ยี่สิบหก เทพารักษ์กมที่ยี่สิบ ที่ปทุมธานีสมุทรสาครมหาชัย หรือที่อ้อมน้อยสมุทรสงครามถึงหกสาขา ก็เป็นของ บายพาสชลบุรี นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันเผื่อท่าน ชื่นชอบถูกอกถูกใจ
ทันมุกบ่เนาะบ่เคยทันมุกจ้ะ
อันไหนก็จองในงานจะมีส่วนลดที่ผมได้กราบเรียนนะครับว่ามีทั้ง เครื่องใช้ไฟฟ้า ที่มอบให้มูลค่าถึง สามพัน บาท และยังมีส่วนลดพิเศษ ของแถมพิเศษเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะครับเฉพาะงานนี้ออกไปที่โชว์รูมใหญ่อย่างได้รถเท่านั้นเอง ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับเชิญนะครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านที่ เดินทางเข้าสู่
เจอกันมะโกกะครับโอเคครับ
บริเวณงานขออนุญาตใช้สิทธิ์นี้ต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เนี่ยแล้วแล้ว นี่คือเสร็จแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นทางส่วนราชการนะครับ
จริงๆ
ทางสำนักงานเทศบาลองค์กรต่างๆที่เดินทางมาถึงแล้วรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไป และทางสมาคมทางศาลเจ้ามูลนิธิต่างๆที่ทางเจ้าภาพได้เรียนเชิญนะครับสำหรับโต๊ะที่อยู่โซนหน้าที่มีป้ายขอ สำหรับสำหรับมี ท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้มีเกียรติที่ อยู่ในสังกัดองค์กรต่างๆมีป้ายติดไว้ ส่วนท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทั่วไปนะครับโต๊ะที่ไม่มีป้ายท่านสามารถนำอาหารแล้วมานั่งทานที่โต๊ะได้เลย นอกเหนือจากอาหารที่ซุ้มบริการตามซุ้มต่างๆแล้วยังมี อาหารของโต๊ะจีนจัดเตรียมไว้ให้กับท่านอีกนะครับสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับในโซนด้านหน้าสองแถวหน้าเวทีตรงนี้ ขอกราบเรียนนะครับ ที่ท่านพงษ์ธรกาญจนบัตรสสุธาทิพย์กาญจนบัตรเตรียมไว้คอย ต้อนรับท่านนะครับก็จะเป็น ใน ส่วนของครอบครัวกาญจนบัตร เพื่อนๆของท่านพงษ์ธรกาญจนบัตรนะครับสองแถวหน้าที่อยู่หน้าเวที และส่วนองค์กรต่างๆนะครับอบต.วัดสุวรรณอบต.วัดสุวรรณ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายสุดนะครับของ
ยี่สิบเจ็ดเจอกันค่ะน้องอาร์ต
ของเวทีหันหน้าออกอยู่ซ้ายมือ
ครั้งที่แล้วโอเคครับ
เทศบาลเชิญทางนี้นะครับเทศบาลสวัสดีครับขอต้อนรับทีมงานเทศบาลครับ มาแล้ว
รอแล้วครับพนักงานได้แต่งอยู่ ทนายเนาะ
เชิญครับเทศบาลท่าบุญมีครับ พูดเลยครับพูดเลยสสพึ่งทีมงานแอโรบิกครับอ่านั่นเลยเลยเอาเสื่อมาด้วยไหมเอาศาสตร์มาด้วยไหม <laughs> เออวันนี้เต็มที่เลยนะแอโรบิกเต็มที่เลยประชันกับแอนอรดีหน่อย ขอบคุณนะครับมานะเชิญครับท่าบุญมีเทศบาลท่าบุญมีขอบคุณนายกรักอีกครั้งนะครับนายกรักก็ เป็นห่วงเป็นใยได้เข้ามาดูพื้นที่มาดูงานวางแผนเตรียมส่งทีมงานมาช่วย ช่วยดูแล คือช่วยให้ท่านประธาน เหนื่อยน้อยหน่อย <laughs> ช่วยกันมาดูแลงานหลายวันนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
อันตรังบุญยังเสตังโลกสาติ
ครับที่เรียนเรียนย้ำนะครับ องค์กรต่างๆอบตวัดสุวรรณจากบ่อทอง จะมีป้ายบอกอยู่นะครับซ้ายมือของผมขวามือของท่านนะครับเดินเข้าหันหน้าเข้าเวทีอยู่ขวามืออบตนาเริก อบตท่าบุญมีศาลเจ้ากิมเล้งไต่เสียเอีย โรงเรียนบ้านคลองโพวันครู สองพันห้าร้อย สมาคมจันทรามิตรสัมพันธ์นะครับ มูลนิธิเกาะโพโพธิญาณเห็นมาหลายท่านแล้วนะฮะกรรมการ ส่วนสองแถวด้านนี้นะครับจะเป็นของครอบครัวพงธรกาญจนบัตรและ ครอบครัวกาญจนบัตรขออภัยครับและจะเป็นกลุ่มเพื่อนๆของท่านนะครับ
ต้องติดคนตาเลยมันนี่แต่งหน้าเดียวจบ
และถัดมาก็จะเป็นครอบครัวพี่น้องมาจากจังหวัดเพชรบุรี แต่จังหวัดเลยนะครับกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพอพอและพนักรวมพลครอบครัว เดียวกัน สรรพากร ธกสเกาะโพเพื่อนมบูรพาเพื่อนราชภัฏและเทศบาลท่าบุญมีที่มาถึงไม่นานมา
พี่น้องครับเดี๋ยวที่หกโมงแล้วเดี๋ยวจังน้อยได้แต่งตัวแล้วขออนุญาตพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
และจากวิทยาลัยการอาชีพ เราจากนั้นในส่วนโต๊ะที่ไม่มีป้าย
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับสวัสดีพี่ป๊อป
ตามอัธยาศัยเลยนะพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับเมื่อท่าน
พี่ป๊อปเจอกันวันที่สี่นะครับ
นำอาหารมาแล้วก็มารับประทานที่โต๊ะได้
เดี๋ยวขออนุญาต แต่งตัวแล้วครับเปลี่ยนชุดเดี๋ยวขึ้นเวทีแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ
ส่วนในเรื่องของเมนูโต๊ะจีนก็จะมีเสิร์ฟให้ท่านอีกชุดหนึ่ง และที่
บ๊ายบาย
ขอความร่วมมือ